สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับหาโรงเรียนยังไงให้ลูกเรานะคะ โดยเข้าไปในเว็บไซต์นี้เลยค่ะ great schools dot org นะคะ ถ้าคุณกำลังจะย้ายบ้านหรือกำลังจะมีลูกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ คุณใส่ zip code ของคุณเข้าไปข้างบนนะคะ อย่างเช่น ณ ตอนนี้ดิฉันอยู่อัลฟาเรตตานะคะ ก็หาว่าโอเค ถ้าเกิดมันเป็น เก้า เต็ม สิบเนี่ยแสดงว่าเลิศมากนะคะต่ำจาก แปด ลงมาเนี่ยสำหรับส่วนตัวดิฉันไม่ค่อยแนะนำนะคะ ดิฉันก็จะหาต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกว่า public district นะคะ อันนี้คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนรัฐก็มีตั้งแต่ K K คือ kindergarten ถึงเกรด ห้า นะคะ มีโรงเรียนในโรงเรียนมีทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ ส่วน public charter นะคะที่อันนี้นะคะ Amana Academy นะคะ อย่างที่บอก Public Charter นะคะ อาจจะมีเงินสมทบทุนให้พวก activity พวกเครื่องมือการเรียนการสอนมากกว่านะคะ คุณก็เลือกอันนั้นได้ค่ะ เขาจะมีตั้งแต่เกรด K ก็คือ Kindergarten ถึงเกรด แปด นะคะ โรงเรียนนี้ แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเลือกยังไง หลังจากนั้นคุณอาจจะแบบเออไหนดูซิ Home for Sale เป็นยังไง ก็กดเข้าไปค่ะสำหรับคุณยังไม่รู้ว่า area นี้เนี่ยคุณจะชอบไหม long term นะคะ หรือยังไม่กล้าที่จะซื้อ หรือยังไม่มีbudget ที่จะซื้อก็แนะนำให้เช่าอพาร์ตเมนต์หรือเช่าบ้านไปก่อนนะคะ เพราะบางทีคุณก็ไม่รู้ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ย้ายถูกต้องไหมก็ดูค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเทียบกับ แอล เอ นะคะ บ้านหลังนี้คือประมาณน่าจะ สอง ล้านเหรียญนะ ที่นี่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันจ้ะดิฉันถึงอยากย้ายมาในที่นี่นะคะ แล้วก็มีประมาณเนี่ยประมาณเกือบเกือบเอเคอร์หนึ่งเลยนะคะ เรตติ้งแรกที่เราจะดูนะคะ ก็เกี่ยวกับการเรียนการสอนว่าเขาเนี่ยสอนเด็กได้ดีขนาดไหน เด็กเนี่ยก้าวหน้าเรียนดีขึ้นหรือเปล่า โรงเรียนนี้ก็คือ above average ก็คือเกินมาตรฐานนะคะ ส่วน equity ก็คือความเหลื่อมล้ำทาง income ของพ่อแม่เด็กนะคะ แล้วก็ disability แล้วก็เชื้อชาติผิวสีนะคะ ก็คือ สิบเต็ม สิบ คือดีมาก อันต่อไปก็คือในโรงเรียนนี้เขามี ethnicity ก็คือผิวสีแล้วก็เชื้อชาติมีอะไรบ้างนะคะ คุณก็ดูไปว่าโรงเรียนนี้เขามีแบบไหนบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสัดส่วนของนักเรียนต่อครูหนึ่งคนเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง state เนี้ย average ประมาณ สิบห้า นักเรียน สิบห้า คนต่อหนึ่งต่อครูหนึ่งคนนะคะ แต่ของที่นี่ก็คือ สิบเจ็ด คนต่อครูหนึ่งคนค่ะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับโรงเรียนลูกหรือมีแชร์ประสบการณ์นะคะ ใส่เข้ามาในคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะดิฉันอยากอ่านแล้วก็จะได้มีความรู้ไปกับคุณแล้วก็